ล่าสุดดวงดาวจารุจินดา คุณย่าดวงดาวจารุจินดาโพสต์คลิปน้องมียาหลานสาวสุดรักวัยสามขวบขวัญใจของคนทั้งบ้านให้กำลังใจปู่หน่องพลากรสมสุวรรณพร้อมเผยว่า ยาขนาดเอกของปู่จ้า แฮชแท็กเด็กหญิงมียาหลานสาวคุณย่าดาว ท่ามกลางคนในวงการบันเทิงโดยเฉพาะพระเอกนางเอกช่องเจ็ดร่วมให้กำลังใจหน่องพลากร อาทิ เอสกันตพงศ์คอมเมนต์ว่าขอให้อาหน่องหายไวๆนะครับ ปอลอน้องมียาช่างอ้อนมากครับเขตฐานทัพก็บอกว่าขอให้อาหน่องหายไวๆนะครับ รวมทั้ง วาสนานิรันดร์กุลภรรยาเสียตาปัญญา ก็เข้ามาอวยพรให้หายไวๆด้วยว่า หายวันหายคืนนะคะคุณปู่พลากรของหนูมียารวมทั้งปุ๊กลุกฝนทิพย์ยุ้ยจิรนันท์เดือนไปรมาก็เข้ามาอวยพรให้คุณปู่จาหายไวๆ พร้อมทั้งชมความน่ารักน่าเอ็นดูของน้องมียาอีกด้วย